ดีค่ะทุกคน คลิปนี้พลอยจะมารีวิวผลงานศิลปะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีมีดคัตเตอร์ ไว้แกะผลงานกันนะคะ เอ้ย แกะพัสดุ <laughs> ตอนได้ของก็งงอยู่นานนะคะ ว่ามันคืออะไร เพราะสั่งพวกของ Lazada หรือของอะไรพวกนี้ไปเยอะและบ่อยมาก และเพิ่งเคยเห็นแบบการห่อส่งแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะของต่อ ข้างในก็จะมีซองพัสดุอีกทีนะคะ เขาจัดส่งมาดีมาก น้องผลงานของเราปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาแกะซองกันอีกทีนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการกรีดมีดคัตเตอร์นิดนึงนะคะ เพราะมันคมมาก แต่แกะไม่ค่อยจะเข้าเลย อยากใช้ฝีมือในการกรีดนิดนึง จากนั้นเราก็อ่ะแกะเอาผลงานเราออกมาอีกทีอ่ะพี่เขาส่งกระดาษเปล่า ไม่นะ อ๋อล้อเล่น
ก็จะได้เป็นแบบนี้
จริงๆแล้วภาพมันอยู่อีกด้านหนึ่ง
ว้าวมีภาพแถมด้วย
แต่มันก็ยังไม่ใช่ภาพที่เราต้องการ <laughs> มันคือภาพแถมนะคะทุกคน
เอ๊ะแต่ภาพที่เราสั่งซื้อมันไม่ใช่ภาพนี้นี่นะ อุ้ยแต่ อืม
ภาพข้างในจะเป็นยังไงรอไปรุ้นกัน
ดูดี อ่า
ที่เขาบอกว่า เวลาดึงออกมาให้เอาออกมาก่อนเลย คือภาพอะจะอยู่ในหลัง ในหลังกระดาษ เอ สี่ นี้ เขาบอกว่าให้ลกออกมาเลย เพราะว่าสีเลือดที่เขาระบายไว้อะมันข้น บางทีกลัวมันจะเลอะ อ่า ก็ขอบคุณพี่โมเมนะคะที่แนะนำมา ตอนนี้เราก็จะทำการเปิดพระอบพบนางโนรา อิโนสุเกะ อ้าวผิดด้าน เอาใหม่ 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 <laughs> อ่าอ่าอ่าเอาใหม่ เราก็ทำการเปิดพระอบพบนาง อืม อืม ว้าว อืม ไม่ได้เอาโซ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 อุ้ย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  สีไม่แห้งจริงด้วย แต่แบบ โอ้โห เลือดสาดจริงๆเลย ว้าว สวยมาก มีเศษอันนี้ติดนิดนึง ไม่เป็นไร วิ ติดงาน งานดี อุ้ย สีน้ำ สีแปรงพี่เมย์เขาดีมากเลยอะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ รีวิว อ่า ซื้อหนึ่ง แถมสอง แต่ผิดด้านไปหน่อย แต่แบบ อืม แต่ละ ดูความแบบซิกแพคนี่สิ อ่า หลังจากที่แกะผลงานออกมาแล้วนะคะ บางคนอาจสงสัยว่า เอ้ย ซื้อภาพมาราคาเท่าไหร่ พี่เมย์นะคะ ขายภาพอิโนสุเกะในราคา ห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนตัวแล้วถือว่าไม่แพงนะคะ ผลงานฝีมือระดับนี้ สวยมากๆ งานดีมากๆ แถมยังได้ภาพฟรีมาอีกหนึ่งภาพอะค่ะ ถึงเราจะรู้กันทีหลังก็เถอะว่ามันมีภาพนี้อยู่ข้างหลังภาพอิโนสุเกะ เขาก็ออกมาขอโทษนะคะ แต่ส่วนตัวเราไม่เป็นไร ถือว่าเป็นของแถม อุ๊ย ดีชอบ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่หนุ่มเมย์อาร์ตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
手を伸ばし抱き留めた激しい光の玉、輝いて消えてった未来のために託された幸せと約束を超えて。